สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมานำเสนอเรื่องของกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ สามสิบหก in หนึ่ง ค่ะ ส่วนประกอบมากมาย สามสิบหก ชนิดเลยนะคะ MK-ROOM coffee ค่ะ ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว หอมอร่อย หวานไม่มีน้ำตาลนะคะ ผู้ที่เป็นเบาหวานดื่มได้นะคะ ลดไขมันในเลือดนะคะ มีวิตามิน A E ลูทีน บี สิบสอง ก็มีนะคะ มีถั่งเช่า มีโสม มีเห็ดหลินจือด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพได้ดีเลยนะคะ ดื่มได้ทั้งแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ หรือว่าจะผสมน้ำเย็นน้ำเปล่าธรรมดานี่ก็ทำได้นะคะ ก็ดื่มอร่อยเหมือนกันนะคะ MK-ROOM coffee นะคะ คนที่ทานเจก็ดื่มได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อไปที่ ไลน์ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขเดียวกันเลยนะคะ หมายเลขนี้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เก้า ห้า หก สาม ค่ะ เป็นได้ทั้ง ID LINE และก็เบอร์โทรนะคะ Room Coffee สามสิบหก in หนึ่ง สิบ ซองราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากเลยนะคะ ขอฝากไว้นะคะ แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ขอให้มีความสุขกับการดื่มกาแฟ Room Coffee จาก เอ็ม เค นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ